หัวใจ คุณไปที่จับ อ้า โอ้ไม่มี อ้
อ่ะเอาเพลงกอไก่ดีกว่า
บอก กอ ไก่ ไก่ ไม่ ออกไก่ อาจารย์โอ
ไก่อบไข่วันละฟอง
กอไก่ ไก่ใหญ่
กดเลย
ยอ ว อ งอ ว อดา โอ
เอาดิ
อ
เอา
อา
ได้บ้า
อา อา
เว้ย
ไก่กะ
แม่ควรจะไปทำไมทำได้
ไก่ ไก่
แม่ควรจะไป
จี
ทำแบบนี้ได้
จบยังคะ
ตัวละ
สวัสดีค่ะก่อน
คาชิก้า
บ๊ายบายด้วย
บ๊ายบาย
ไหนบ๊ายบายทำไง
บ๊ายบายทำแบบนี้ค่ะ
เหรอ
กด